ระบบสุริยะของเราไม่ได้มีเพียงแค่ดาวเคราะห์ทั้ง 8 เท่านั้น แต่ยังมีดวงจันทร์ดาวเคราะห์แคระและวัตถุอวกาศอีกมากมายที่ยังไม่ถูกสำรวจในการเดินทางครั้งนี้เราจะสำรวจโลกใหม่ๆในระบบสุริยะและค้นหาว่าโลกเหล่านั้นอาจมีสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ดาวอังคารเป็นเป้าหมายสำคัญของนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจอวกาศมาอย่างยาวนานพื้นผิวที่คล้ายกับโลกและสภาพแวดล้อมที่อาจเคยมีน้ำทำให้ดาวอังคารเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่มนุษย์ตั้งความหวังว่าจะสร้างอาณานิคมในอนาคต ยูโรปาหนึ่งในดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดีถูกคาดการณ์ว่ามีมหาสมุทรที่อยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาบางทีชีวิตอาจซ่อนอยู่ในทะเลที่ลึกและเย็นเยือกเหล่านั้นและการสำรวจดวงจันทร์นี้อาจทำให้เราเข้าใกล้การค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก ไททันเป็นดวงจันทร์ที่มีบรรยากาศหนาแน่นและมีทะเลของมีเทนและเอเทนของเหลว การศึกษาชั้นบรรยากาศและสภาพพื้นผิวของไททันอาจช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของโลกและสภาพแวดล้อมที่อาจสนับสนุนสิ่งมีชีวิตได้ ดาวศุกร์เคยถูกเรียกว่าน้องสาวของโลกเพราะมีขนาดและองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกัน แต่ปัจจุบันกลับมีสภาพอากาศที่ร้อนจัดและมีเมฆหนาทึบการสำรวจดาวศุกร์อาจช่วยให้เราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวเคราะห์นี้และมันเคยมีสภาพที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่ เอนเซลาดัสดวงจันทร์ขนาดเล็กของดาวเสาร์กลายเป็นเป้าหมายการสำรวจเมื่อพบว่ามีการพ่นน้ำออกจากผิวดาวน้ำพุร้อนใต้ผิวอาจเป็นเบาะแสสำคัญที่ชี้ไปสู่การมีชีวิตใต้ชั้นน้ำแข็ง ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ที่ไกลที่สุดในระบบสุริยะของเราด้วยบรรยากาศที่มีพายุหมุนแรงและความเย็นจัดการศึกษาดาวเนปจูนอาจช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจเกี่ยวกับบรรยากาศของดาวยักษ์ย้ายแก๊สและการก่อตัวของพายุที่ทรงพลัง แม้จะถูกลดสถานะเป็นดาวเคราะห์แคระแต่พลูโตยังคงมีความลับที่น่าสนใจเช่นธารน้ำแข็งที่เคลื่อนตัวและชั้นบรรยากาศบางๆการสำรวจพลูโตอาจเปิดเผยข้อมูลใหม่เกี่ยวกับเขตรอบนอกของระบบสุริยะ เซเรสเป็นดาวเคราะห์แคระที่ใหญ่ที่สุดในแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีการค้นพบภูเขาน้ำแข็งและร่องรอยของน้ำเค็มบนเซเรสทำให้เกิดคำถามว่าดาวเคราะห์แคระนี้เคยมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิตหรือไม่ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะด้วยแรงโน้มถ่วงที่ทรงพลังและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพายุหมุน การศึกษาเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจเกี่ยวกับการก่อตัวของดาวเคราะห์ยักษ์ย้ายแก๊สและบทบาทของมันในการปกป้องโลกจากวัตถุอวกาศ ดาวยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์ที่มีความแปลกประหลาดเพราะมันหมุนเอียงไปจากแนวการหมุนของดาวเคราะห์อื่นในระบบสุริยะการสำรวจดาวยูเรนัสจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจเกี่ยวกับความแปลกนี้และการก่อตัวของดาวเคราะห์ในยุคเริ่มต้น นอกจากระบบสุริยะของเรายังมีดาวเคราะห์นับล้านที่โคจรรอบดาวฤกษ์อื่นๆในจักรวาลการสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบเหล่านี้อาจทำให้เราพบโลกที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต การสำรวจดวงดาวและดวงจันทร์ในระบบสุริยะทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับการมีสิ่งมีชีวิตในที่อื่นนอกจากโลกของเราแล้วสิ่งมีชีวิตอาจอยู่ในดวงจันทร์ที่มีน้ำใต้ผิวน้ำแข็งหรือดาวเคราะห์ที่มีสภาพแวดล้อมที่เราไม่เคยคาดคิด การพัฒนาเทคโนโลยีการสำรวจอวกาศเช่นยานสำรวจที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ และกล้องโทรทัศน์อวกาศทำให้เราสามารถสำรวจดวงดาวและดวงจันทร์ในระบบสุริยะได้มากขึ้น การสำรวจโลกใหม่ในระบบสุริยะเป็นการเปิดโอกาสให้เราค้นพบสิ่งใหม่ๆที่อาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลและบางทีอาจมีสิ่งมีชีวิตที่รอคอยให้เราค้นพบ